ปรินเตอร์ Brother DCP T420W เครื่องพิมพ์มัลติฟังก์ชันที่ราคาไม่แรงแต่สเปคแน่น มันดีตรงไหนบ้าง ใช้งานยังไง และคุ้มค่าหรือเปล่า ไปดูกันเลย เริ่มจากดีไซน์ก่อนเลย ตัวเครื่องมีขนาด 435 คูณ 359 คูณ 159 มิลลิเมตร และน้ำหนักประมาณ 6.4 กิโลกรัม กระทัดรัดตั้งบนโต๊ะก็ยังมีที่เหลือให้วางแก้วกาแฟค่ะ เครื่องนี้เป็นมัลติฟังก์ชัน พิมพ์ได้ สแกนได้ ถ่ายเอกสารได้ ใช้งานผ่าน Wi-Fi หรือ USB ก็ใช้ได้เหมือนกัน จะสั่งพิมพ์งานจากมือถือก็ง่ายด้วยแอป Brother Printer and Scan หรือ Mobile Connect ความเร็วการพิมพ์ถือว่าเร็วเลย ปรินเตอร์ขาวดำประมาณ 16 แผ่นต่อนาที ปริ้นสีได้ 9 แผ่น งานเอกสารทั่วไปหรือการบ้านลูกสบายมาก หมึกและระบบ Ink Tank ข้อนี้เด็ด เติมหมึกเองได้ง่าย ไม่เลอะมือ ใช้หมึกแท้งความจุสูง พิมพ์ขาวดำได้สูงสุด 7,500 หน้า สีประมาณ 5,000 หน้า ประหยัดสุดๆ อีกอย่างที่คนใช้เครื่องพิมพ์เขากลัวกันคือหัวพิมพ์ตัน แต่รุ่นนี้ออกแบบมาดีมาก หมึกไหลสม่ำเสมอ ไม่เจอปัญหาหมึกพิมพ์ตันให้ปวดหัว เสียบปลั๊กไว้เลย ไม่ต้องกลัวเปลืองไฟ ฟีเจอร์เล็กๆ ที่ช่วยชีวิตอย่างฟีเจอร์ถ่ายบัตรประชาชน หรือบัตรอื่นๆ หน้าหลังในแผ่นเดียว ใครที่ต้องการใช้เอกสารแบบนี้บ่อยๆ บอกเลยว่าช่วยได้เยอะ
สรุป Printer Brother DCP T420W เป็นเครื่องปริ้นที่ต้องมีติดบ้านสำหรับคนอยากมีเครื่องพิมพ์อเนกประสงค์ ใช้งานง่าย ประหยัดหมึกไม่ต้องกลัวหมึกตัน แถมยังสั่งปริ้นงานจากโทรศัพท์ได้ด้วยอีกนะ ใครที่กำลังมองหาตัวช่วยดีๆสำหรับใช้ในบ้านหรือใช้ในออฟฟิศเล็กๆ แล้วเราก็ต้องแนะนำตัวนี้เลย และถ้าสนใจสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อได้ทาง www.speedcom.co.th นะคะ สามารถติดตามข่าวสารของทาง Speed ทุกช่องทางตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย วันนี้ลินต้องขอตัวลาไปปริ้นงานต่อแล้วนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ